สวัสดีครับผม ทีมงานรถตัดไม้ครับ เข้าสำรวจแปลงไม้ครับ ที่จะเข้าตัด พิกัดอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ประมาณ สองร้อยไร่ เป็นเคเกตครับ อายุห้าปีเศษแล้วล่ะ ดูแลดีมากครับ สวยงามมาก ปีนี้ไม่โดนน้ำท่วมเท่าไหร่ครับ น่าจะสูงประมาณสัก ห้าสิบเซนได้ ปีที่แล้วเจอหนัก น้ำท่วม สูงเกือบสองเมตรนะครับ ปีนี้ดีหน่อย ที่จะเข้าตัดครับแปลงนี้ครับ ระยะปลูกที่ หนึ่งจุดห้า คูณสามเมตร ให้สวยๆครับผม สิ่งสำคัญช่วงนี้ก็คือต้องทำแนวกันไฟครับ อากาศแห้ง เดี๋ยวทุกอย่างที่ทำมาดีๆ เดี๋ยวจะ หมดกัน ไฟเข้า ดูแลดีครับ แปลงนี้ ทำแนวกันไฟเรียบร้อย เดี๋ยวลงตัด เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับ สวัสดีครับ